สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้มาแจก Wallet ฟรีนะคะ ประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 แป๊บๆก็จะสิ้นเดือนอีกแล้ว วันนี้ 21 ก็เหลืออีก 9 วันนะ 9 วันก็จะสิ้นเดือนก็จะสิ้นปีอีกแล้ว ปีหนึ่งก็ไวอยู่ ใครยังไม่ได้ทำอะไรก็รีบนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันก็ จะสิ้นปีอีกแล้ว เรา ไม่รู้หรอกว่าเราจะมีพรุ่งนี้เราจะหายใจไหม วันนี้เราคุยกันพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันก็ได้ <laughs> ก็ย่าสัจธรรมชีวิตนะ มา วันนี้การแจกเหมือนเดิมนะคะ แอดไลน์วันนี้เวลาที่สามารถรับได้ก็คือ 21:05 น.ส่วนโค้ดอั่งเปาหรือ keyword ประจำวันที่ 21 ในวันนี้คือคำนี้นะคะคำว่า กุหลาบ บอกไปหมดทุกอย่างแล้วเนอะ หวังว่าจะไม่ถามว่าโค้ดคืออะไรรับยังไงนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในคลิปอยู่แล้ว ใครชอบกิจกรรมแบบนี้ฝากกดติดตามไว้ ใครไม่ชอบปล่อยผ่านไปได้ ใครอยากรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติม รอเดือนหน้าดีกว่าเนาะ รอเดือนหน้าเดี๋ยวพี่จะพยายามหามาลงให้เรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ กินเว็บเก่าแอปเก่าไปก่อน เพราะว่าเว็บเก่าแอปเก่าเขายังจ่ายปกติอยู่ ใครอยากรู้เว็บไหนแอปไหนก็ดูตามโปรไฟล์ช่องได้นะคะ วิธีการรับ Wallet ฟรีจากช่อง Money ออนไลน์นะคะ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป LINE ของเรา เสร็จแล้วให้เรามาตรงในหน้าหลักตรงนี้ แล้วกดที่รูปคนตรงนี้เพื่อที่จะทำการค้นหา ในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน ID นะคะ ID ที่จะใช้ในการค้นหาในวันนี้ก็คือ @494XTFOB มีแอดนำหน้าด้วยนะคะ เสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านข้างเพื่อที่จะทำการค้นหา เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นรูปแบบนี้ เราก็กดเพิ่มเพื่อนหรือกดแชทเข้าไป ถ้าใครที่กดเพิ่มเพื่อน เดี๋ยวระบบจะแจ้งนะคะว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้รับ Wallet ฟรี จะมีกิจกรรมทักทายต่างๆ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เพิ่มเพื่อนแล้วกดแชทเข้ามาในนี้ เขาจะขึ้นแบบนี้เอง ส่วนใครที่ดูคลิปไม่จบแล้วพิมพ์มั่วๆไป ก็คือพิมพ์ คำที่ไม่ใช่โค้ดอั่งเปา ระบบจะแจ้งนะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รับเพราะอะไร รบกวนอ่านตรงนี้นิดนึง ส่วนใครที่กดเข้ามาแล้ว แล้วพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกต้อง ซึ่งโค้ดอั่งเปาที่ นุชแจ้งไว้ในคลิปจะไม่เหมือนกัน เวลาในการรับแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้สมมุตินะคะ สมมุติว่าโค้ดอั่งเปาที่แจกในวันนี้คือคำนี้นะคะ คำว่า แมว เราก็พิมพ์เข้าไป ถ้าเราพิมพ์โค้ดอั่งเปาถูกลิงก์มันก็จะขึ้นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็กดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อที่จะรับ Wallet ฟรีได้เลย ใส่เบอร์ Wallet เข้าไปนะคะ อันนี้เราใส่เบอร์ Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดที่รับซองได้เลย เขาจะขึ้นแบบนี้ให้ ในขั้นตอนถัดไปเราก็กดเลือกซอง1อัน กดเลือกซอง1อัน นี่ค่ะ เขาจะบอกนะคะว่าเราได้รับเงินกี่บาท วิธีการรับก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่มาช้ามาไม่ทันก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้ใหม่ในวันถัดไป